โรงงานผม กันน้ำเออเข้ามา โรงงานลูกไส้ กับพ่อโรงงานลูกไส้ มองเมียอยู่ กะน้ำท่วม ขึ้นมาเพียงเขาเลยเข้าไปในห้องในห้อง ยายตุกกะนอนห้องบ่ได้ได้ไปนอนบ้านเฒ่าแก่เฒ่าแก่เฝ้าขนของ พายายตุก แห่ว่ายายตุกเราเห็นน่ะน้ำมันล้นมาเราก็เฝ้าเก็บของเก็บผ้าเก็บห่มยังเราเอาขึ้นไว้ที่สูง ของข้างนอกจากตู้เย็นตู้เย็นยังเอื้อนเฒ่าแก่มาเมียนซอยกัน แล้วก็พาลูกน้องออกเข้าไปอยู่ในบ้าน เมื่อคืนนี้ โอ้ยเนาะ จะมันมึงห้องแข่งกูคักเนาะ เมื่อคืนนี้มีข้อความเตือนมานะครับข้อความทางเกาหลีเขาเจ้าเตือนมาว่า ให้เตรียมตัวอพยพ อาอาจจะไปอยู่ที่ที่สูงแม่นบ่ล่ะอาจจะไปอยู่ที่ โรงเรียนหรือไปอยู่ กรม อุทยานอย่างนี้ล่ะผมก็แปลมาอยู่ผมลืมเข้านะครับให้ไปอยู่ที่สูงอาจจะมีการอพยพออกจากในในที่เสี่ยง ไอ้ฝนตกหนักดินสไลด์อย่างต่างๆพวกนี้แหละถ้าผมจำบ่ผิดนะครับมีข้อความมานะครับผมก็บ่ได้ค่อยได้สนใจอย่างเดียวพี่น้อง บัดที่นี่ตื่นมาเนี่ยมื้อเช้าบัดนี้ว้าโรงงานผมบัดที่นี่น้ำบัดที่นี่อีพ่อไอ้แม่เอ้ย นะครับบัดที่นี่เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศเทิงของแม่เทิงของลูกเทิงของพ่อ ว่าน้ำมันมาขนาดไหนผมก็อยู่มาสิบปีผมเพิ่งเห็นปีนี้แล้วมันตกคักอีหลี ที่จริง ที่จริงเกาหลีน้ำท่วมทุกปี ปีกายก็น้ำท่วมคักคือกันแบบน้ำมันทะลักเข้าในอุโมงค์ก็ก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นปีนี้ก็มีมีมีคนสูญเสียกันภาคใต้แข่งคักผมเชื่อว่าในเกาหลีน่าจะเยอะมากนะครับปีนี้น่าจะตกทั่วถึงกันเลย จังได๋ไก่พี่น้องคนไทยเข้าปลอดภัยทุกคนกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยผมสาน้ำสาหยังออกบัดที่มันบ่ไหวมันเอาบ่ทันบัดที่นี่น้ำมันไหลออกบ่ทัน นะครับเดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศเครื่องของเมียผมแล้วก็เครื่องของลูกชายผมนะครับมื้อนี้เด้อผมก็จะเฮ็ดโอแล้วครับขอให้พี่น้องทุกคนอยู่รอดปลอดภัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้น้ำท่วมเฮาสิได้นอนบ่มื้อนี่น้ำท่วมเฮาท่วมห้องโอ้ตาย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 มาอยู่เกาหลีหกปีกว่าบ่เคยเห็นน้ำท่วมเฮามาเบิ่งโลดบาดนี่ว่ามันทะเลพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านตาย้านเออเป็นตาย้านคักเป็นตาย้านคักมาจังไดมาแห้งๆมาแต่เครื่องมือหนึงยังได้ถ่วมคักถ่วมเนี่ยคือบ่เคยถ่วมปานนี้จักเที่ยโอ้ตายตายตายเบิ่งดูหุ่นว่ามันทะเลที่เดี๋ยวนี้เออเฒ่าแก่ก็ไปแล้วเออทะเลทะเลมาดูทะเลมาดูทะเลเลยอ่วมเลย
น้ำท่วมโรงงานครับพี่น้อง ของแท้เลย ปีนี้ฝนตกคักตกเนี่ยเอ้ยเพิ่งดูบัดนี้เฮ็ดงานจั่งใดเอาน้ำทะลักเข้ามาจากข้างนอกเป็นจั่งใดแน่เนาะโรงงานคนอื่นเป็นคือกันบ่เนาะเอามาเป็นตาไฟช็อตเถอะละบัดนี้เฒ่าแก่จมปูดๆอยู่มาฮอดน่ะเอ้ยกูว่ามันทุ่งนาบัดนี้เบิ่งน้ำทะลักเข้ามาพี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อบัดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้โอ้ตายตายตายเบิ่งดูพี่น้องน้ำอึ่งก็ม่วนแล้วอึ่งแอ้วตาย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 ท่วมคักท่วมแน่แท้บัดนี้